สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านครับ วันนี้อยากจะสร้างคอนเทนต์ที่ตัวผมเองใช้แล้ว work มาก เลยอยากจะฝากให้ทุกคนน่ะนำไปใช้ได้เลยครับ คือเคล็ดลับ ในการกระตุ้นตัวเองให้ขายเก่งนะครับ ให้บรรลุเป้าหมายได้ ให้มันเกิดคำว่า persistent นะครับแปลว่าวินัย แก่นแท้ของความสำเร็จคือวินัยเท่านั้นนะทุกคนนะ ลูกฟลุกเนี่ย มีน้อยหรือแทบไม่มีเลยนะครับ ดวงกับลูกฟลุกเนี่ยมีผลนะ แต่ว่าก็น้อยมากๆ วินัยที่เราทำทุกวันเนี่ยแหละครับ เหมือนกับการออกกำลังกายอ่ะ มันจะทำให้เราบรรลุเป้าหมายสูงสุดได้ แต่แน่นอนว่ามัน ธรรมชาติของคนนะครับ เราทุ่มเททำอะไรไปมากๆเนี่ย มีเหนื่อยมีท้ออยู่แล้ว แต่ละคนเจอแรงกดดันที่ต่างกัน สภาพจิตใจความแข็งแกร่งไม่เหมือนกัน จึงไม่แปลกที่มันจะต้องมีอะไรกระตุ้นเนาะหรือว่าน้ำอะไรที่มันคอยชโลมหัวใจเราอะ ให้มันสู้ไง ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจนะครับ แต่ถ้ามันมีสารกระตุ้น และถ้าเรากระตุ้นตัวเองได้เนี่ย มันจะเป็นแรงกระตุ้นที่ไม่มีวันรู้จบนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องมาฟังคลิปผมอีกต่อไปแล้วนะครับ ไม่ต้องมาฟังเพลงปลุกใจหรือว่าดูไลฟ์โค้ชอะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณสามารถกระตุ้นตัวเองได้ทุกวันนะครับ อย่างแรกนะ มองภาพเป้าหมายสูงสุด มองมันทุกวันเลย คิดตามทุกวัน คิดและอยากได้มาครอบครองนะครับ จนเอาไปฝันเลย เชื่อไหมว่าวันนี้เซลล์ร้อยล้านเนี่ย ฝันอยู่ทุกวันกับไอ้รถปอร์เช่ 911 อ่ะ หลังๆผมลามไปถึงเฟอร์รารี่แล้วครับ เมื่อคืนฝันเลยแบบ เลยอยากจะพูดมากเลยอะว่าเฮ้ยนี่กูอยากได้จนกูฝันแล้วอะ คือเนื่องด้วยแบบลูกศิษย์เนี่ยมาเรียนกับผมเยอะนะครับ มีท่านหนึ่งขับลัมโบมา อีกท่านหนึ่งขับ 911 มา ผมก็มานั่งคิดว่าเฮ้ย มันก็เคยเป็น passion เรานี่หว่า คือโอเคแหละ ยอมรับว่า เอาสิ่งของเป็นตัวตั้งเนี่ย มันอาจจะ เหมือนดูวัตถุนิยมไปหน่อยนะ แต่สำหรับผมมันก็ทำให้รายได้อะมันเพิ่มขึ้นตามอยู่แล้ว เพราะการจะซื้อ 911 เนี่ย ราคาเต็มมันนะครับ โดยเช็คมาประมาณ 17 ล้าน 17 ล้านเนี่ยนะ ผมนั่งคิดดูแล้ว ถ้าผมหา pipeline นะครับ เฉพาะ pipeline ปีนี้นะ 80 ล้านนะครับ ผมน่าจะมีอัตราการเข้าวินเนี่ย 50% ผมจะได้แน่ๆแล้ว 40 ล้านถูกป่ะ 40 ล้านเนี่ยคือหักนู่นหักนี่เนี่ย ผมอาจจะได้สัก ประมาณ 20 ล้าน 10-20 ล้านนะ เพราะกำไรผมค่อนข้างสูง หมายความว่าเฮ้ยมันก็เป็นไปได้นี่หว่า นะ แล้วซื้อมันไม่อาจจะต้องแบบซื้อสด 17 ล้านก็ได้นะครับ ดาวสักครึ่งนึงอะผ่อนก็ประมาณแสนกว่าๆ 200,000 เนี่ยยังมีปัญญาจ่ายอยู่ เอ้ยมันเป็นไปได้วะแล้วมันชักมันละ มันกลายเป็นว่าวันๆนึงเนี่ยมองเห็นแต่สิ่งที่เราอยากได้อะ ไปห้างทีไรมันก็ไอ้911เนี่ยผ่านหน้าตลอดเฟอร์รารี่อย่างเงี้ยแม่งมาอีกแล้วลัมโบเนาะมันกลายเป็นว่าเรากล้าไปคุยกับคนที่มีไอ้เจ้าเนี่ยผมก็ถามไปตรงๆเลยเฮ้ยไอ้ตอนจะซื้อเนี่ยคือเราทำธุรกิจไงการเอาเงินสดทั้งหมดมาซื้อมันต้องมีวิธีถูกป่ะ เฮ้ยคุณทำไงวะเขาก็สอนผมนะเฮ้ยมึงทำงี้งี้เนี่ยบริหารเงินแบบนี้ มันไม่จำเป็นต้องแม่งซื้อสดก็ได้หรือรถพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าซื้อมาเนี่ยปล่อยขายต่อมันยังปล่อยได้ เพราะว่ารถมันก็มีคนอยากจะ รับต่ออยู่แล้วแล้วเจ็บไม่หนักผมก็ว่ะเฮ้ยมันก็ไม่ได้แบบซื้อแล้วขาดทุนยับขนาดนั้นนี่ว่ะเดือดร้อนจริงๆก็ขายได้ชักมันเห็นไหมตื่นมาวันนี้แม่งคือโคตรมันเลยทำงานแบบหาลูกค้าแม่งทั้งวันเลย เพราะงั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเป้าหมายเนี่ย ถ้ามันไม่ใหญ่มันไม่เจ๋งเนี่ย มันง่ายไง อย่างเช่นแบบเฮ้ยกูได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นจาก 20,000 เป็น 30,000 ปีหน้าพอแล้วกูพอใจแล้ว คือเป้าคุณแม่งเล็กไงมันก็เลยทำให้คุณทำงานไปวันๆถูกปะแต่ถ้าเป้าใหญ่ด้วยความเป็นเซลล์อะ แต่โอเคผมเป็นเจ้าของเนี่ยมันก็หวังเป็น10 ล้านได้เป็น100 ล้านเนี่ยมันก็ต้องเลเวลนั้นแต่ถ้าเราเป็นเซลล์เนี่ยเริ่มจากอะไรดี เช่นจะซื้อบ้าน5 ล้านขึ้นไปเนี่ยคุณต้องมีรายได้ประมาณ 6-7 หมื่นแสนหนึ่งใช่ปะ ดูสู่ค่าคอมรอเลยครับมาดูเลยว่าบริษัทเราอ่ะจ่ายค่าคอมยังไงวะ แล้วแม่งต้องทำเท่าไหร่ถึงจะได้เดือนละแสนอย่างเงี้ยเอางี้เลย แล้วคุณจะรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูอยากทำงานชิบหายกูอยากขายของกูอยากจะรวยนะ สิ่งของกับความรวยความมั่งคั่งอ่ะมันของคู่กันครับมึงเอามาตั้งข้างกันเลยกูจะเอารถสปอร์ตมึงเขียนไปเลยกูจะเอาบ้าน10 ล้านมึงใส่ไปเลยกูอยากมีเมียสวยๆต้องมีเงินเลี้ยงต้องมีเงินเลี้ยงเด็กมึงเอาเลย แม่งโคตรมันนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าไอ้เหี้ยชีวิตแม่งมีความหมายชิบหาย จนยิ่งดีนะยิ่งจนเนี่ยเดี๋ยวกูมีกูจะไปตอกหน้าแม่งเลยถูกไหมชีวิตกูต้องดีขึ้น เรื่องกระตุ้นนะครับ เป้าหมายเนี่ยแหละแล้วไปลงมือทำนะครับมันเหนื่อยใช่แต่ว่าอย่าลืมนะเฮ้ยวันที่กูได้เนี่ย คิดถึงมันทุกวันฝันถึงมันทุกวันนะครับแล้วมันจะทำให้เราอ่ะ มีโอกาสมากเลยที่จะ ก้าวไปถึงตรงนั้นน่ะทีละนิดทีละนิดนะแต่ผมมาแม่งอยากได้ภายในปีเนี้ยดังนั้นผมต้องทุ่มพลังทุกอย่างนะครับเลยแบบโอ้โหวันนี้ตื่นมานี่แม่งสดชื่นมากอ่ะตื่น 7 โมงเลยอ่ะโอ้ทุกทีแม่งตื่นสัก9 โมงนะวันนี้7 โมงแล้วกูแบบโทรหาลูกค้าแต่เช้าเลยทำนัดรัวๆเลยนะครับผมนี่จะไปขายต่างประเทศให้ได้แล้วกูไปหาเงินข้ามชาติดีกว่าแม่งคือรอไม่ได้แล้วอ่ะนะครับเอาเรื่องนี้ก่อนนะแล้วคุณจะรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมีพลังสัสๆนะ2เนี่ย ให้ลองดูพลังด้านมืดของเรานะครับ ไอ้พลังด้านมืดเราเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาจาก1นะพลังแห่งความกดดัน หรือพลังแห่งความอิจฉาจำไว้ทุกคนอิจฉาแต่ไม่ริษยา อิจฉาหมายความว่า คุณแม่งอยากมีเหมือนมันอ่ะ กูอยากมีมั่งอ่ะกูอยากรวยอ่ะ กูอยากเก่งกูอยากเทพกูอยากหล่อกูอยากเจ๋งกูอยากมีซิกแพคมึงทำเลยครับ ดีนะครับ มีพลังอิจฉา ถ้าแม่งคนมันไม่อิจฉา มันจะไปพัฒนาตัวเองยังไงวะ ไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่พระนะเว้ยที่แบบ ไม่กูพอละกูไม่เอา ยิ่งถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ไปทำใครเดือดร้อนนะเว้ย สมมติคุณอิจฉาไอ้คนขับเฟอร์รารี่อ่ะกูอยากเป็นอย่างแม่งบ้างอ่ะ กูอิจฉาดีเจบางท่านเนี่ยไอ้เหี้ยแบบมึงมีเมียเด็กมึงสวยอย่างเงี้ยมึงรวยนี่ว่ะดีมึงก็ทำมั่ง อิจฉาก็คืออิจฉาไปคุณไม่ได้ไปด่าเขาเนี่ยว่าแบบแม่งมึง เป็นหน้าหม้อใช้เงินไม่นี่มึงอิจฉาเพราะมึงอยากได้เหมือนเขาไง อยากได้อะมันเดือดร้อนแค่ว่า มันเหนื่อยไง ถามว่าแม่งมีใครเจ็บอะไรไหมไม่มีอ่ะมึงยังไม่เห็นเป็นไรเลยก็ยังกินข้าวนอนหลับได้ขี้ได้ เพราะงั้นเนี่ยอิจฉาเข้าไปเยอะๆนะครับอิจฉาไปอยากได้ กูอยากมีอยากได้อยากมีอยากได้ท่องไว้ แล้วก็ดูภาพไอ้เป้าหมายนั่นน่ะกูต้องทำให้ได้ทำให้ได้ทำให้ได้นะครับ แล้วไปลงมือทำนะด้วยความเป็นเซลล์ก็เรื่องของสูตรคอมมิชชั่นน่ะมึงต้องขายใครล่ะมึงต้องวิ่งกี่นัดอ่ะมึงต้องเปิด quotation ได้กี่ใบใช่ป่ะนั่นแหละมันก็คือเหมือนคนมันอยากได้ซิกแพคภายใน6เดือนอ่ะมึงก็ต้องหนักกว่าคนอื่นใช่ป่ะมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วความเหนื่อยแต่ถ้ามันได้มันก็คุ้มนะต่อให้ไม่ถึงไม่เป็นไรเนี่ยต่อให้ไม่ถึงก็เก่งขึ้นมึงก็ฟิตขึ้นเงินมึงก็เยอะขึ้นอยู่ดีอ่ะแล้วมันมีอะไรจะเสียถามหน่อยนะนี่อย่างที่3นะ อย่างที่4ครับต้องหาโค้ชหรือ คนที่เป็นต้นแบบให้เจอ โค้ชอ่ะสำคัญมากขอบคุณมากนะลูกศิษย์หลายท่านเนี่ยเห็นเซลล์ร้อยล้านเป็นโค้ชนะครับขอบคุณมาก ก็ผมกระตุ้นได้ไงผมก็คือคนที่เคยอยู่ในจุดที่มันไม่มีอะไรเนาะผมก็เลยจะบอกได้ว่ามึงควรทำยังไงมึงควรขายยังไงให้มันถูกวิธี นะหรือเราลองดูว่า top sales ในบริษัทเนี่ยต้องมีซูเปอร์สตาร์เนี่ยรุ่นพี่ อิจฉาไปด้วยแล้วก็อยากรู้ด้วยว่ามึงทำไงเนี่ยเข้าไปคุยด้วยเข้าไปเป็นเพื่อนเข้าไปเป็นน้อง นะครับขอความรู้ขอให้เป็นอาจารย์ขอให้ช่วย ศึกษาก๊อปปี้นะ top sales มันทำอะไรมึงต้องทำได้ดิมันไม่มีใครเก่งแต่เกิดไอ้พวก top sales อ่ะมันก็คือคนที่เคยกระจอกมาก่อนถูกป่ะมันมีใครว่าขายเป็นตั้งแต่เกิดอ่ะถูกป่ะผมพูดถูกป่ะ แต่มึงต้องทำต้องดูต้องเลียนแบบไปดิ อย่างคนซิกแพคเนี่ยมันยังมีซิกแพคเพิ่มขึ้นเนี่ยวันๆนึงอ่ะเพราะอะไรมันทำตามกันได้ ขายของก็เหมือนกันนะครับมันมีด้วยเหรอวะเรื่องดวงเรื่องโชคชะตาเรื่องแบบบุญเวรกรรมไม่มี มันมีแต่ความถูกต้องมันมีแต่ การไปศึกษาคนเก่งอ่ะคือมันคือการขายอย่างถูกวิธีไงคือเขาขายอย่างถูกต้องใช่ไหมเขาก็เลยสำเร็จเร็ว แล้วคุณทำไมไม่ทำตามถูกไหมเพราะงั้นการหา mentor นะการหาอาจารย์หาโค้ช ต้นแบบให้เจอนะครับจะทำให้เก่งแล้วก็ feedback ได้ว่าเราควรจะปรับอะไรนะจะดีไม่น้อยถ้าเจ้านายเนี่ยเขาส่งเสริมเรื่องนี้แล้วก็มองเราอ่ะเหมือนลูกศิษย์จริงๆเนี่ยก็จะช่วยเราได้มากนะครับ อย่างที่5นะครับ คือเราต้องมองเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือเทรนด์ตลอดเวลานะเป็นนักขายมันต้องหิวนักขายที่ฉลาดคือนักขายที่รู้ว่าของอะไรมันขายดีขายไม่ดี คือมันไม่ผิดนะถ้าวันนี้แม่งมัวแต่ตีอกชกลมว่าไอ้ที่มึงขายอยู่แม่งขายยากหรือบริษัทแม่งห่วยคอมมิชชั่นไม่ได้เรื่อง มึงไม่ต้องรอครับเปลี่ยนที่ตัวเองแต่ไอ้ก่อนจะเปลี่ยนเนี่ยมึงศึกษาซะหน่อยว่าสินค้าอะไรที่มันโอเคมันอยู่ในกระแส มันดูน่าเชื่อถือมันดูมั่นคงถูกไหม อย่างวันนี้ถ้าให้พูดเรื่องประกันเนี่ยเฮ้ยมันกลายเป็นอะไรฮอตฮอตละเพราะว่าคนเราแม่ง ต้องการซื้อแล้วก็อยากจะอายุยืนอย่างเงี้ยลองดูที่กระแสวันนี้คนใส่ใจสุขภาพอาหารที่มัน healthy ไหมหรือกิจกรรมออกกำลังกายกีฬาอย่างเงี้ยมันก็มีงานใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีสินค้าที่ให้ขายอย่างเงี้ยหรือวันนี้มันเป็นโลกของ AI เป็นโลกของเทคโนโลยีอ่ะถ้าเรารู้กระแสเราก็ควรจะจับสินค้าที่มันอยู่ในกระแสนะจำไว้มันก็ทำให้มันขายง่ายขึ้นมีกำลังใจมากขึ้นนะครับหรือการเปลี่ยนน้ำก็คือเหมือนเราเป็นปลาอยู่ในบ่อเดิมๆอ่ะมันก็น้ำสีเดิมๆออกซิเจนเท่าเดิมมันก็ไม่สดชื่นการเปลี่ยนงานหรือการทำอะไรด้วยตัวเองใหม่ๆเนี่ยมันก็คือการลุก ไปเปลี่ยนน้ำนะครับสดชื่นขึ้นแต่โอเคนะมันก็อาจจะไม่ได้การันตีนะว่างานใหม่เนี่ยนายมึงดีไม่ดีอ่ะมันก็ต้องไปดูเนาะอันนี้ก็อยู่ที่ทักษะการปรับตัวของเราด้วยนะครับอย่างที่6ครับคือเรื่องของ การให้รางวัลตัวเอง ด้วย เงินที่เราหามาได้ แม่งโคตร happy ถูกไหมคุณลองนึกบรรยากาศครั้งแรกดิที่คุณใช้เงินตัวเองนะซื้อทัวร์ไปต่างประเทศจำได้ปะ โคตรจะแบบ ฟินมากแล้วเป็นความทรงจำที่ดีมากสังเกตปะมันไปแล้วมันสนุกอะไปแล้วมันแบบมันอยากไปอีกอะกูอยากรวยจำได้เลยว่าเมื่อก่อนเนี่ย ไปเนี่ยมันไม่ได้มีตังค์มากไงแค่ซื้อทัวร์ก็จะหมดแล้วอะอยากกินของดีๆอยากจะไปทั่วโลกเลยอย่างเงี้ย ท่องเที่ยวแบบยุโรปอเมริกาดูบอลอังกฤษหอไอเฟลกูอยากไปแม่งหมด มันต้องใช้เงิน คุณก็ต้องเห็นไหมการให้รางวัลแค่แบบไปเที่ยวเนี่ย มันก็เหมือนกับการไปออกสู่โลกกว้างแล้วมันทำให้เรากลับมากูก็ยิ่งอยากรวยจำไว้เนี่ยคนมันถึงต้องไปเติมไง ถ้าไม่มีตังไปขนาดนั้นเนี่ยก็ให้ความสุขเนี่ยเริ่มจากเล็กๆน้อยๆเช่นเฮ้ยกูเริ่มขายได้แล้วกูซื้อรถคันแรกเป็นมอเตอร์ไซค์เฮ้ยมีปัญญาผ่อนเห็นไหมความสำเร็จแรกได้มอเตอร์ไซค์ ได้มอเตอร์ไซค์ปุ๊บเฮ้ยกูเริ่มได้รถคันแรกละได้รถคันแรกกูชักอยากได้รถใหญ่ๆละ ได้รถใหญ่ๆกูอยากได้รถเบนซ์ละได้รถเบนซ์กูอยากได้ปอร์เช่ละได้ปอร์เช่กูอยากได้ลัมโบเข้าใจปะ คือมันจะค่อยๆไต่ความสำเร็จไปมันต้องให้ reward นะครับให้ reward ระหว่างทางเรื่อยๆ แล้วคุณจะรู้เลยว่าชีวิตแม่งโคตรสนุก นะอันนี้คือ ข้อดีมากๆของการกล้าให้รางวัลตัวเองด้วยสิ่งของที่มันมีค่านะ หรือจะเป็นที่ดินเป็นอะไรก็ได้ครับเป็นหุ้นเป็นอะไรนะมันก็ดีหมดมันต้องรู้จักให้รางวัลตัวเองไม่งั้นคุณจะแบบ ขายไปวันๆแล้วมันเหนื่อยไม่รู้ทำไปทำไมนะครับไม่ให้รางวัลตัวเองก็ไปให้เมียก็ได้ แบบ happy ลูกมีความสุขมีของเล่นมีอะไร มันต้องใช้เงินทั้งนั้นแหละเพราะงั้นเนี่ยจง motivate ตัวเองนะครับด้วยเป้าหมายแห่งความสำเร็จนะเอาตั้งแต่ขุมพลังแรกนะครับมองมันให้ชัดอย่างผมเนี่ยฝันแม่งทุกวันผมมั่นใจเลยอะว่าผมแม่งทำได้ด้วยว่ะ เฮ้ยเฮียแบบเฮ้ยตอนแรกก็ไม่กล้าคิดนะเฟอร์รารี่นี่แบบไอ้เพื่อนบางคนรวยเป็นพันล้านแม่งยังไม่ซื้อเลยมันก็มาเที่ยวมาสอนผมเนี่ยว่าแบบ เฮ้ยเนี่ยกูรวยเป็นพันล้านแล้วเขายังไม่ขับเลยก็มีรถเบนซ์มีอะไรรถตู้พอแล้วเนี่ยมึงเอาเงิน20 ล้านไปทำก็เรื่องของมึงครับถูกไหม แต่เอาเป็นว่ากูขับเฟอร์รารี่ได้อะเงินกูก็มีธุรกิจกูก็มีถูกไหมเพราะงั้นอย่าไปสนนะครับไอ้ใครจะมาสอนคุณกูจะฝันนะ ทำไปเลยจะหาตังค์ นะช่างแม่งคนอื่นช่างแม่งนะครับแล้วจะรู้ว่าชีวิตแม่งโคตรมันฝากไว้ด้วยครับสำหรับคุณเนี่ยเซลล์ล้านคอนเทนต์นี้โคตรมันจริงๆเพราะว่าฝันแล้วก็รีบเอามาพูดให้ฟังเลยสนุกมากนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ